สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองแห่งวัฒนธรรมที่มีสเสน่ห์อันเก่าแก่ของประวัติศาสตร์นั่นก็คือตำบลบ่อโพนั่นเองเฮ้ hey! และตำบลน,นี้นะคะ <S <s เขาเล่าขานกันมาว่ามีบ่อเกลืออายุถึง1,000ปีทุกคนคิดว่าบ่อเกลือที่มีอายุถึง1,000ปีเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะเก่าแก่ขนาดไหนและจะมีความเชื่อ หรือส่งผลต่อวิถีชาวบ้านยังไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะแต่ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปบ่อกเกลือกันนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกับสการะวัดที่มีพระพุทธรูปที่เยอะที่สุดในตำบลบ่อโพถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย let's go <S มาเอาใจซ้ายมูกันหน่อยดีกว่าค่ะ เราจะพาทุกคนมาไหว้พระทำบุญกันที่วัดวังชมพูอยู่ที่หมู่ที่9ตําตบลบ่อโพบรรยากาศที่นี่รื่นลมมากค่ะเรามาไหว้พระนอนองค์ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนไปเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะบริเวณวัดมีพื้นที่เป็นวงกลม และยังมีพระพุทธรูปอีกหลายองค์ล้อมรอบเป็นวงกลมเดินไปอีกนิดนะคะยังมีรอยพระพุทธบาทอีกด้วยค่ะเราจะค่อยๆโย,ยนเหรียญเพื่อทำบุญกันนะคะ อิ่มบุญกันแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ไปดูบ่อเกลือพันปีกันค่ะไปเลยแทะะ้ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่นะคะเป็นบ่อเกลือพันปีค่ะชาวบ้านบ่อโพมีความเชื่อว่าบ่อเกลือมีเจ้าปู่หลวงคอยปกปักรักษาอยู่เพื่อแสดงความเคารพนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปบริเวณบ่อเกลือระยะ1 0ศอกจะต้องไม่สวมหมวกไม่ใส่รองเท้าและไม่แต่งกายในชุดสีแดงอีกด้วยค่ะไม่ควรใช้นิ้วแตะน้ำเกลือในบ่อชิมไม่บ้วนน้ำลายไม่สั่งน้ำมูกลงไปเด็กขาดเลยนะคะชาวบ้านที่นี่นะคะจะเอาน้ำจากบ่อเกลือไปเคี่ยวไปต้มเพื่อที่จะเอาเกลือไปแลกข้าวและนำไปขายค่ะ ทุกคนเราก็เดินมาเจอวิธีการต้มเกลือนะคะและวิธีการต้มเกลือนะคะมีอยู่4ขั้นตอนเดี๋ยวเราจะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะหลังจากกวดบ่อเกลือเสร็จนะคะชาวบ้านจะนําถุงไปตักน้ําจากบ่อเกลือค่ะ าม,มาใส่ไว้ในอกนะคะเพื่อให้ดินโคลนที่ปะปนมากับน้ําเกลือนะคะตกตะกอนใช้เวลาประมาณ1คืนทุกคนทุกคนคิดว่าเวลาใช้นานมากนะคะ 2. นะคะนําน้าที่ใส่แล้วใส่กระทะนะคะต้มจนน้ําร้อนนะคะก็นําเปลือกจะเข้นะคะผูกเชือกติดกับไม้ไผ่เล็กๆนะคะแช่ไว้ในกระทะค่ะหืมวิธีการค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดน,นึงนะคะข้อ3นะคะพอน้ําเดือดนะคะเกลือจะเริ่มตกผลึกนะคะ จับขอบกระทะนะคะหนาขึ้นเรื่อยๆค่ะเจ้าของนะคะจะทยอยช้อนเกลือนะคะใส่บากต่อไปค่ะทําเช่นนี้จนเกลือเกือบแห้งหมดนะคะถ้าปล่อยไว้จนแห้งสนิทนะคะเกลือก็จะไหม้ค่ะก็จะเทน้ําเกลือลงใหม่เฉลี่ยแล้วกระทะ1ใบนะคะ1ใบเท่านั้นนะคะทุกคนต้มได้วันละครั้งค่ะแต่ชาวบ้านจะเลิกเย็นนะคะสามารถต้มได้กระทะละสองครั้งค่ะ แต่ท้าช่วงฤดูหนาวนะคะอากาศจะเป็นอุปสรรคจะทําให้ช่วงนี้นะคะฤดูร,ร้อนเท่านั้นนะคะข้อสุดท้ายนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะฟังดีๆนะคะทุกคนเมื่อได้เกลือมาแล้วนะคะชาวบ้านจะนาเกลือมาใส่ภาชนะเพื่อผสมไอโอดนะคะก่อนที่จะบรรจุใส่ถุงเพื่อจําหน่ายบางก็นามาแลกข้าวสารนะคะอาหารแห้งตามหมู่บ้านใกล้เคียงค่ะและนี่นะคะก็คือขั้นตอนสีขั้นตอนที่ชาวบ้านนํามาต้มเกลือนะคะทุกคน บ่อเกลือนะคะมีความสำคัญกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นการค้าขายแหล่งท่องเที่ยวประเพณีท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับบ่อเกลือและที่บ่อโพยังมีโรงเรียนที่มีวิชาต้มเกลืออีกด้วยนะคะเด็กรุ่นใหม่ก็จะมีวิชาติดตัวทำให้วัฒนธรรมการต้มเกลือจากบ่อส่งต่อกันเป็นสู่รุ่นค่ะเป็นไงกันบ้างคะ่ะกับบ่อเกลือพันปี เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อของกันนะคะทุกคนเห็นเกลืออยู่แวบ,บๆตรงนี้ไงมีร้านค้าด้วยอมแม่ค้าไปไหนเราไปตามหาแม่ค้ากันทุกคนป้าจา้าซื้อ ซื้อของเนี่ยจ้าอันไหน,นเซฟจ้ปะป้ามันก็เสพปุกซี่น่ะเซฟเบ้อก็อัเป็นข้าวจุงนี้อันนี้ที่ธรรมชาติเผาที่เข้าไปทำกินเข้าไปเขาชอบที่ธรรมชาติเผานี่แหละจ้านี่นะคะปะ้าขายของป้าปิ้งปิ้ง ป้าจ๋าบายบายกองมาสิบาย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 กองนู้นเนียจ้าบาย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 มาชิมได้มาชิมได้ไปหอยปลาปิ้งได้อันนี้ชิมได้ปลาจับได้อยู่ม่จับได้เลยไปหุยนปลาปิ้งบ้านพ้อพ่อนอกเขาก็อลไปลาปิ้งครับปะเซฟจับปลาไข่ดีปลาจับป้าเกลือเนี่ยได้ไข่ดีจังโอ้ขนมจีนก็เกลือเนี่ยได้ไข่ดีปลาจ้ะขนมจีนก็ได้ไข่ดีอยู่วันนี้ได้ไข่ก็จีนอยูโคกขุ่นละ อันนี้ยังไ่ได้คาย่านมันซ้ำไม่ได้คาดคุมเลยซ้ำแบยางน้าซิบแบบนี่บางคนเอาไปทำสวะมันอี้เนี้ยงดีที่เอาให้ห้องอาบีบอันนี้มันเป็นเละๆมันบานนึ่งเจ้อันนี้มันคล้ายๆถือเส้นเส้นบุ้นะเส้นวุนเส้นทำบุญเส้นนะแต่มันอีนึบกว่าทำบะจ่าหน่อยซื้อถุงนึ่งจะปะรืองเอาซ้อันดี ตามยางห้าสิบตามยางห้าสิบเหลือเจ็ดยางยี่ร้อยอะเจ็ดางร้อตามมีท่าชี้ค่ายเด้อทุกคนเดินเจ็ดยางยี่ร้อยอ๋อร้อยหนึ่งแถมอยู่หนูจะได้ยี่ร้อยหนึ่งได้ยี่สิบอยู่อันหนึ่งอะขอบคุณค่ะเงินร้อยหนึ่งเที่ยวไบใหนูจะหิ้วไปยังไงเนี่ยป้าเงินร้อยหนึ่งเที่ยวไบใบเลยขอบคุณหลายๆจ้าป้า เดินร้อยยอะไม่ไหวเลยทุกคนซื้อมาร้อยเดียวป้าแถมให้ถุงหนึ่งซื้อเยอะมากเลยอ่าทุกคนตอนนี้อากาศร้อนมากเราไปคาเฟ่กันดีกว่าไปเลยเทเดถึงแล้วค่ะ My Time Coffee ที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่เล็กๆบรรยากาศล้อมรอบไปด้วยภูเขาพร้อมกับชายาที่ว่ากาแฟหลักสิบวิวหลักล้าน มีมุมถ่ายรูปสวยๆสายชิลมาได้สายคู่รักก็มาเติมเต็มความหวานกันได้นะคะอาจเห็นหมอกได้ในช่วงเช้าของฤดูหนาวค่ะและนี่ก็คือเมนูเด็ดของทางร้านนะคะนั่นก็คือผัดงอยผานะคะนี่น่ากินมากๆเลยราคาเพียง70บาทเท่านั้นค่ะราคาหลักสิบ วิวหลักล้านนี่นะคะบรรยากาศท่ามกลางหุบเขานะคะบรรยากาศเย็นมากๆเลยตอนนี้ก็หิวไม่ไหวแล้วนะคะขอตัวไปกินกันก่อน สถานที่เที่ยวที่โบโพมีที่เที่ยวน่าสนใจอีกที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือผาประตูเมืองเพื่อนๆรู้จักกันไหมคะมีลักษณะเป็นหินวางซ้อนกันขายรูปประตูเลยค่ะสามารถเดินลอดไปได้แต่น่าเสียดายสถานที่นี้ได้ขึ้นเป็นอุทยานทางเจ้าหน้าที่จึงปิดให้บริการอย่างถาวรค่ะและสถานที่เที่ยวคายร้อนที่พลาดไม่ได้เลยคือน้ำตกแกงตน้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนที่คนในพื้นที่ช่วยกันส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและช่วยกันรักษาความสะอาดเพื่อรักษาธรรมชาติที่สวยงามไว้ให้ชื่นชมค่ะน้ำตกแก่งโตนอยู่ที่บ้านป่าปอปิ่นหมู่ที่10และบ้านแก่งทุง่งหมู่ที่4ตําบลบ่อโพค่ะ และสถานที่ที่เราไปมานะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลบ่อโพค่ะและสถานที่ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะในอำเภอนครไทยก็คืออนุสาวรีย์พ่อคุณสีอินทราทิดนี่เลยเชื่อกันว่าบริเวณนี้เคยเป็นเมืองบางยางซึ่งปกครองโดยพ่อขุนบางกลางท้าวหรือพ่อขุนสีอินทราทิตปรถมกษัตริย์แห่งกรุงสุโข,ขทยัยตั้งอยู่ในวัดกลางในตัวเมืองอำเภอนครไทย ทุกคนยอมรู้จักพ่อขุนบางกลางเทาหรือพ่อขุนศรีอินทราิธิระถมกษัตริย์แห่งกรุงสุขโขทัยเป็นอย่างดีค่ะและมีความเชื่อกันว่าที่นี่เคยเป็นเมืองบางยางมาก่อนซึ่งเคยปกครองโดยกษัตริย์องค์นี้มาก่อนค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ไปเที่ยวหลายที่เลยมีทั้งวัด มีทั้งบอเกลือพันปีแล้วก็มีทั้งคาเฟ่ไม้ทามนะคะวันนี้นะคะก็อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มทองถ้าใครอยากจะแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะตำบลบอโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย